นอแล้วกาประเด็นถัดมา ที่พี่น้องถามว่าขณะที่เขาว่าเขาเป็นพวกซุนนะห์ เขาบอกว่าซีฟัต20นี้ไม่มีในสมัยของอิหมัมชาฟีอี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ แต่มามียุคหลังแล้วมาตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเองนอกจากทราบว่า พวก ที่เขาอ้างตนว่าซุนนะห์นี้เขารู้จักอัลลอฮ์ที่บริสุทธิ์จริงๆนั้นอย่างไร
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
เป็นคำถามพี่น้องนะจริงๆแล้ว3นาทีนี่มันไม่ใช่เลยเนาะมันต้อง3ชั่วโมงนะหรือ30ชั่วโมงในการที่จะอธิบายกัน แต่ว่าเอาซะพอสั้นๆสังเขปพี่น้อง อิหมัมชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเกิดในปีฮิจเราะห์ที่150เนาะ ปี767นะคริสต์ศักราชที่767เสียชีวิตปีที่204ฮิจเราะห์ตรงกับ820มาซีฮีนะคริสต์ศักราช ในรุ่นสมัยดังกล่าวนี่พี่น้อง ไอเรื่องซีพัตวาญิบ20ไม่มีเกิดขึ้นจริง นะ เกิดมาหลังจากรุ่นสมัยของท่านอิหมัมอบูฮาซันอัลอัชอารี นะซึ่งท่านอิหมัมอบุลฮาซันอัลอัชอารีนี้ เราจักกันในนามมัซฮับอาชาอิเราะห์นี่พี่น้องท่านเกิดปีที่260ฮิจเราะห์ถึง324ฮิจเราะห์ 260ถึง324 874ถึง936คริสต์ศักราช เพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องสังเกตง่ายๆวิชาฟิกวิชาตัสซะวุฟวิชานาฮูวิชาซอรบบายานบาเดมันเตกมานิล้วนหลากหลายใน อิลมูต่างๆของหลักการอิสลามนี้พี่น้องมีครบอยู่ในยุคสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันเป็นกลุ่มก้อนอยู่ แต่พอหลังจากนั้นพี่น้องตุกวิชาก็มีวาเดมีเมาดอมีผู้ที่ริเริ่มเก็บเกี่ยวรวบรวมมาแล้วก็แยกแยะ อันซีฟัต20พี่น้องเอามาที่ไหนล่ะวูหยุดกีดำบาโกล้วนแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นโทษมาจาก หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โทษเอามาจาก กิตาบุลลอฮ์อัลกุรอานุลอาซีม คำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น อินนัลลอฮะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วพระองค์มีความสามารถฮะอัลลอฮ์บอกชัดเจนเลยเอามาว่าโอ้อัลลอฮ์นี่ก็ดีรนเป็นผู้มีความสามารถโอ้แสดงว่าแกมีสิฟะ กุดรัต นะเท่านั้นเองพี่น้อง นี่เท่านั้นเองทุกวิชานั่นแหละนะไม่ใช่เฉพาะไอ้ซีฟัต20เต นะ เราสงสัยพี่น้องนะบางทีเราก็ถาม ดีแล้วพี่น้องนะได้ถามนี่จริงๆแล้วพี่น้องครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้มากมายเท่าใดแต่ผมตั้งใจไว้คำถามที่พี่น้องถามมา ที่ผมได้รับนี่ก็คือสิ่งที่ผมไม่รู้นี่ ผมจะได้ค้นคว้า จะได้ศึกษา เพราะว่า ถ้าไม่มีคำถาม นะตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้คิดในมุมนั้น แต่ถ้าพี่น้องถามเข้ามานะผมเองก็ได้คิดและก็ได้ค้นคว้านะถือว่าเป็นผลประโยชน์พี่น้องนะพี่น้องก็ได้รับประโยชน์ตัวผมเองก็ถือว่าเสียสละเวลาตรงนี้ได้ค้นคว้าเพื่อที่จะให้รู้เข้าใจในหลักการศาสนาเพิ่มขึ้น แล้วก็ท่านอบูฮัสซันอันอัชอารีนี่พี่น้อง แกก็ได้รวบรวมต่างๆมาก่อนอื่น ช่วงชีวิตของแกนี้มีอยู่3ช่วง นะ หนึ่งตอนที่อบูฮัสซันอัลอัชอารียึดถือในมัซฮับมุอ์ตะซิละห์นี่พี่น้องนะ40 ปีนะชีวิตของแก ที่อยู่ในลัทธิดังกล่าว หลังจากนั้น ช่วงที่สองของท่านนะศึกษาต่อยอดกับอิบนุกุลลามก็คือเป็นสูตรแนวทาง ใช้ สติปัญญาใช้อากายในการวิเคราะห์ต่างๆเพื่อที่จะรดตอบโต้กับ ลัทธิมุอ์ตะซิละห์ นะซึ่งสูตรดังกล่าวนั้นคือเป็นแนวทางอะกีดะห์แบบคอลับ และช่วงที่3สุดท้ายก่อนเคเสียชีวิต เกมาเดินในสูตรแนวทางของ สลัฟ นะโดยไม่ใช่ หลักวิชาตักราหรือหลักวิชาอิลมุลกะลาม นะเพราะฉะนั้น สลัฟอัสลัมปลอดภัยพี่น้องคอลัมอะลัมวะอะกัมนะสุดยิ่งที่รู้และ ปราณีต นะทุกทั้งสองแนวทางส่วนการร่ำเรียนแนวทางซีพัด20ก็คืออยู่ในช่วงที่สองของแนวทางอบูฮัสซันอันอัชอารี นะเขาเรียกว่าอะกีดะห์แบบคอลัมนะชนรุ่นหลัง ซึ่ง บางคน หาเหตุผลว่าอบูฮัสซันอัลอัชอารีมีสองช่วงมุอ์ตะซิละห์กับซะลัฟพี่น้องคอลัฟนี่ไม่มีไม่ใช่พี่น้อง ตัวอิหมัมอบูฮัสซันอัลอัชอารีเอง เพียงจากคำพูดของท่านเดินตามแนวทางของซะลัฟนี่ท่านไม่ได้ยกเลิก ไม่ได้โมฆะแนวทางคอลัฟที่ท่านได้เดินมา เกี่ยวกับเรื่อง สูตรนะไอ้ซีฟัต20การตะโลอะไรต่างๆพี่น้อง แต่ถ้าหากว่าอิหมัมอบูฮัสซันอัลอัชอารีเกมาอยู่ในช่วงซะลัฟเนี่ย ช่วงที่3ถ้าเคต้องการยกเลิกไม่เอาแนวทางที่ผ่านมาคือสูตรแบบคอลัฟ แน่นอนท่านจะต้องประกาศอย่างชัดเจน เสมือนในที่ท่านทอดเสื้อโยนพี่น้อง ประกาศอย่างชัดเจนว่าณบัดนี้วันนี้ฉัน ออกจากแนวทางของมุอ์ตะซิละห์แล้วเพราะแนวทางดังกล่าวนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ไม่สอดคล้องกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นพี่น้องถามว่าแล้ว แนวทางดังกล่าวก็คือที่เรารู้จักกัน ในลัทธิวะฮาบียะห์นี่พี่น้องเขารู้จักอัลลอฮ์หรือ ง่ายๆพี่น้องสั้นๆลัทธิอะกีดะห์ของวะฮาบียะห์ทั้งหมดเนี่ย เขายึดถือมะโนโซเหตุผิวเผินเปลือกนอกของอัลกุรอานและอัลหะดีษ กุรอานฟาไม้ผิวเผินยะดุลลอฮ์เฟากอไอดีฮิมบอกว่าพระหัตถ์ของอัลลอฮ์มือของอัลลอฮ์เขาก็อัลลอฮ์มีมือเนี่ย สุดนั้นพี่น้องสุดนั้นเลย เอาตามโซเหตุ เพราะฉะนั้นมันขาดเขื่อนจากข้อเท็จจริงของซะลัฟที่แท้จริง ซะลัฟนี่เขาไม่เอามะโนโซเหตุพี่นะ มะโนที่อัลลอฮ์บอกนั้นมะโนโซฮิดซึ่งเป็นมะนั้นมูรอดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ มะโนนี้แหละเป็นจุดประสงค์ของอัลลอฮ์แหละซะลัฟที่แท้จริงเขาจะไม่เอาเขาจะไม่ว่าปะนั้น โรและอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ายาดุลลอฮ์ว่ามือนี่ อันคือตามโลกัน แต่จริงๆอัลลอฮ์มีประสงค์หรือไม่วัลลอฮุอะลัมซะลัฟที่แท้จริงมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแต่ซะลัฟของวะฮาบียะห์พี่น้องยืนยันว่านี้แหละมือนี้แหละเป็นมูรอดจุดประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นปัญหานี้พี่น้องนะก็จบไว้แค่นี้นะเพราะว่าถ้าคุยกันจริงๆในเรื่องหลักอะกีดะห์เราต้องทำความเข้าใจกันยืดยาวเนาะวัลลอฮุอะลัม แล้วประเด็นถัดมาพี่น้องถามว่า คนต่างศาสนิกบ้านเราถือว่าเป็นอะห์ลิลฟัตเราะห์ได้หรือไม่ ในอะห์ลิลฟัตเราะห์นี่ได้หรือไม่ เรื่องดังกล่าวในเรื่อง อะห์ลิลฟัตเราะห์นี่พี่น้อง เดี๋ยวก็มาพี่น้องเปิด ข้อมูลสักอีก คำว่าอาลินฟัตรอห์นี้พี่น้องต้องเข้าใจเบื้องต้นว่าคือใคร นะ ก็คือบุคคลที่การประกาศศาสนานี่ไม่ถึงไปยังเขา การประกาศศาสนานี่ไม่ถึงไปยังเขา นะเช่นบุคคลที่อยู่ระหว่าง บรรดา อะไรละรอซูลต่อรอซูล เช่นบุคคลที่อยู่ในช่วงระหว่างท่านนบีอีสานะครับช่วงระหว่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ซึ่ง ตกอยู่ว่างเว้นเลยพี่น้อง นั่นคือการประกาศศาสนานี่ ไม่ถึงไปยังเขา นี่ เนาะ อะฮลิลฟัตเราะห์เหล่านี้นี่พี่น้อง ได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งจากนั้นก็คือบิดามารดาของท่าน รอซูลุลลอฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เข้าสวรรค์เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่า ถ้าพูดถึงเนี่ยบ้านเรานี้พี่น้อง หรือว่าทั่วโลกก็ว่าได้นะเรื่องดะวะห์เรื่องศาสนาหลักคำสอนนี่ ถึงทั่วทุกมุมโลก น้อยมากบางแห่งนะอยู่ตามเกาะตามเขา ที่เครื่องมือสื่อสารศาสนาเข้าไม่ถึงนะปัจจุบันไม่รู้ยังเลยไหมพี่น้องวัลลอฮุอาลัม นะ แต่คาดว่าทั่วโลกนะเครื่องมือสื่อสารที่มันเจริญพี่น้องไปหาพบหมด อยู่ในเกาะอะไรนะไอ้โบเที่ยวไม่มีกางเกงแค่ยังในเกาะในเขาในควนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆประเทศอาทิเช่นอินโดนีเซียตามเกาะต่างๆแต่จะเรียกอาลินฟิตรอห์อาลินฟัตรอห์ได้หรือไม่บ้านเรานี้พี่น้องถือว่าไม่เข้าในอาลินฟัตรอห์เลยนะเพราะสังคมปัจจุบันเครื่องมือสื่อสาร ความเจริญ เรื่องศาสนาเข้าถึงหมดทุกตัวมุมโลก เพราะฉะนั้น ถือว่า หน้าที่ของมวลมนุษย์ต้องสรรหาพระเจ้าที่แท้จริง นะหลังจากศาสนาได้ถึงมาแล้วเนี่ยนะก็ต้องใช้ความพยายามถ้าหากว่าเขาผู้นั้นไม่ได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริงในวันอาคิเราะห์นะถูกสอบสวนและถูกลงโทษอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นอาลินฟัตรอจริงๆพี่น้องการประกาศศาสนาไม่ถึงเขาเนี่ยถามว่าพวกนี้ได้ข่าวสวรรค์ไหมได้ข่าวสวรรค์ซึ่งเขาเรียกว่าญันนะตุลอิคติซอสญันนะตุลอิคติซอส สวรรค์ของอะฮลินฟัตรอนี่พี่น้อง เป็นสวรรค์ชั้นพิเศษต่างหาก เพราะโบนี้ทำบุญก็ไม่ได้รับผลบุญความดีทำบาปก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ เอาผิดพี่น้อง ไม่เอาโพยไม่อาซับ นั่นสวงสวรรค์ของพวกเขาและนั่นเขาเรียกญันนาตุลิคติซอสญันนาตุลอิกติซอส ไม่ใช่ญันนาตุลอะมาน นะพวกเรานี่ได้เลยพี่น้องถ้าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกญันนาตุลอะมานก็คือบรรดาส่วนสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้กับเรานี้ ด้วยซาบับซอฮิริยะห์ก็คือบรรดาอามานอิบาดัตที่เราทำ แต่พวกเขาเหล่านั้นนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ข้าไม่เอาผิดพี่น้องการประกาศศาสนาไม่ถึงไปยังพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่า วะมากุนนามุอัซซิบีนะฮัตตานะบะอาซารอซูลา วะมากุนนามุอัซซิบีนะฮัตตานะบะอาซารอซูลา อัลลอฮฺว่าแท้จริงแล้วเราจะไม่ลงโทษอาซับ จนกระทั่งเราทรงแต่งตั้งรอซูลขึ้นมาก่อน นะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะอะห์ลิลฟัตเราะห์นี้พี่น้องนะเกือบที่จะไม่มีแล้วเนาะวัลลอฮุอาลัม ประเด็นถัดมาพี่น้องถามว่าเงินที่ฮารัมเบียร์ที่ฮารัมนำมาใช้ทำของสาธารณะ ได้จริงหรือไม่เช่นเบียร์โทกหวยโทกเบอร์นอลอตเตอรี่ดอกเบี้ย มากมาย ประเด็นดังกล่าวพี่น้องก็ได้ตอบไปบางส่วนแล้วเนอในคลิป เอาแต่ว่าคำขึ้นนี้พี่น้องนะสรุปได้ว่า ทางโอคงเบียร์ที่ฮารัมที่ยังที่เรานี้พี่น้อง ไอ้กรณีเราไปซื้อเบอร์เล่นหวยเล่นการพนันได้เบี้ยนะชนะมานี่อันนั้นคือฮารัม ด้านหนึ่งทาง ไอ้ตรงนั้นเราตอบัตเราอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบัต แต่เมื่อเบี้ยที่ฮารัมยังที่มือของเราเลยพี่น้องถามว่าไปทำของสาธารณะนอทำส้วมทำถนนหนทางได้ไหมนี่พี่น้องอันนี้ได้ถือว่าอนุญาต เขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่จะ ปลดปล่อยล้างมลทินให้กับตัวเราเอง ในการที่จะเตาบัตจากบาปดังกล่าว แต่ไม่ใช่เป็น ช่องทางในการทำมะซียะห์ทำบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้อง ช่องทางคือ โอ้ขนาดพี่น้องว่ากับเบียร์โทกเบอร์โทกหวยโทกลอตเตอรี่นี่นะมาทำส้วมทำมัสยิดทำโน่นทำนี่ทำศาลาทำตะนุ่นได้งวดหน้าฉันซื้อเหล้า เนี่ยดีพี่น้องนะซื้อเหล็กตาย3ตัวที่ท่านี้เปิ้นถามว่าได้ต้นซื้ออ่ะได้เบียร์มาแต่เดี๋ยวฉันดูอีพาไปทำนุ้นตรงนั้นทำส้วมตรงนี้ไม่ใช่จุดประสงค์เช่นนั้นพี่น้อง จุดประสงค์ก็คือ เมื่อเราโตบัตแล้ว เบียร์ที่ฮารัมที่เราอยู่นี่ ทำไรได้มั่งนะก็เราพาไปทำของ สาธารณประโยชน์ได้แต่ผลบุญเราได้ไหม ผลบุญเราไม่ได้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะฏอยยิบุนลายักบะลูอิลลาฏอยยิบัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องแท้จริงแล้วพระองค์ เป็นผู้ที่ฏอยยิบเป็นผู้ที่ดีเพราะฉะนั้นแกจะไม่รับพี่น้องอิลลาฏอยยิบันนะยกเว้นสิ่งที่ดีๆเท่านั้นเนาะวัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดย ช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น